สวัสดีค่ะ ก็มาทานข้าวกลางวันนะคะ ที่ร้าน Zaab Station นะคะ ก็ เมนูแรกไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง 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 หนังกรอบ หนังกรอบ หนังกรอบ
นี่ใช่ผมสั่งมา ตัวหนึ่งเต็มๆเลย
ค่ะ เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจสั่ง ไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนี้นะคะ
จิ้มนะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่นะคะ นี่นะคะ ไก่ย่างหนังกรอบนะคะ กับน้ำจิ้ม ขอโทษนะคะ ดู texture น้ำจิ้มนะคะ ข้นมาก นะคะ นี่คือ texture น้ำจิ้มเขานะคะ โอเค ปกติกินน้ำจิ้มเนี่ย ทั่วไปจะใส น้ำจิ้มใสๆเนาะที่เราเคยกิน แล้วก็ ไม่เปรี้ยวไปบ้างก็เค็มไปบ้าง แล้วส่วนใหญ่มักจะหวานเนาะ แต่ที่แนะนำจิ้มอะ3รสกำลังดีเลยเปรี้ยว เค็มหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึงกำลังดี กับเนื้อไก่นะคะ หนังกรอบนอกนุ่มใน หนังกรอบนี่ แล้วก็มีเนื้อนุ่มๆนะคะ ฉ่ำ ไม่ถึงกับแบบเขาเรียกนะ กำลังฉ่ำน้ำกำลังดีนะคะ ไม่แห้งมาก กินอร่อยนะคะ เนาะ แล้วก็ เมนูที่2ขออนุญาตนะคะ
อะไรครับเนี่ย
ลาบทอดนะคะ มี ธงน้อย Zaab Station ด้วยค่ะ Zaab Station นะคะ
Zaab Station
อยากชิมกันเห็นเลย ตัดมาพอดีคำ น้ำลายไหลแล้วค่ะ คือร้านเนี้ย เคยมากินแล้วอะค่ะ คือทุกอย่างเขาอะ รสชาติเนี่ย ดีทุกอย่างเลย และลาบทอดก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มี ความเผ็ดเนี่ยพอดีพอดีไม่เผ็ดเกินไปนะคะ แล้วก็ รสชาติก็คือ สามเขาเรียกอะไรครับ มีเค็ม มี อมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ เขาเรียกรวมกันแล้วมันกำลังดีเลยค่ะ รสชาติเนาะ กำลังกินเพลินๆเลย ลาบทอดกรอบนอกนุ่มในดู texture ด้านใน แบบทอดดีมากอะค่ะ เนาะ
อืม
แล้วมี อีกเมนูหนึ่ง
อะไรครับเนี่ย
ไหลบัวกุ้งสดนะคะ นี่ กุ้งหนึ่งตัวไหลบัวหนึ่งชิ้น กุ้งหนึ่งตัวไหลบัวหนึ่งชิ้นเนาะ ขอน้ำนิดนึง ก็ขอเส้นหมี่นิดนึง โอ้ นี่เลย คำมันจะใหญ่มากขอตัดกุ้งหน่อยนึงดีกว่า จัดยังไงให้สวย ไม่รู้แต่รู้ว่ากินกับเส้นหมี่อร่อย รสชาติดีค่ะ นัวได้ใจนะคะ ปกติกินส้มตำเนี่ย มันก็ต้องไม่เปรี้ยวไปเค็มไปหรือหวานไปอันเนี้ยใช่เลยค่ะนะคะส้มตำ นะคะกินกับเส้นหมี่ อร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็ เมนูสุดท้าย เมนูอะไรคะคุณปัด
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ก็อันนี้นะคะ และอันนี้นะคะต้มแซ่บนะคะตักมาจากนี่นะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนแน่เราไม่พลาดชิมน้ำก่อนค่ะ ชื่นใจค่ะชื่นใจ อร่อยค่ะอร่อยอุ๊ย อุ๊ย หมูเปื่อยได้ใจมากเลย ละลายในปาก
อืมกระดูกหมูนี่แทะง่ายๆไม่ต้องอะไรมากนะ
พอดีตักชิ้นนี้แล้วไม่เจอกระดูก
อืม
ละลายในปากเลย เชื่อไหม แตงกวายังอร่อยเมื่อกี้ แตงกวาไปชิ้นหนึ่งแล้วระหว่างรอ
ต้องบอกว่าทำไมถึงอร่อยรู้ไหม เพราะว่าที่นี่คือปตท.สระกระโจม นะครับข้างหลังเนี่ยนะเจ้าของปั๊มเนี่ยเขา เมื่อกี้คุยกับพี่พอดีพี่เขามาพอดีเขาปลูกผักเอง นะปลูกผักเองเพราะฉะนั้นผักสดปลอดสารแน่นอน
เพราะฉะนั้นผักเขาปลอดภัย
นะครับหรือถ้ามันมีเหลือก็คือผักเนี่ยที่เขาเข้าครัวเนาะก็มาจากที่นี่แหละ
ค่ะ
นะบางทีเขาอาจจะเอามาขายนะถ้ามันมีเหลือ
แล้วก็นี่ค่ะกุหลาบนี่พี่เขาก็ปลูกเองนะ
อ่า
มีทุกโต๊ะเลยจากปตท.สระกระโจม search ได้ Zaab Station หรือว่าปตท.สระกระโจมก็ได้นะคะก็ หาไม่ยากค่ะ และรีวิวลองไปดูรีวิวเขาในปตท.สระกระโจมนะคะ
อืม อืม
น่าจะประมาณ500รีวิวอะค่ะ
มีเพจ Facebook ด้วยนะ อ่า
เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ